อ๋อคณะที่ได้รางวัลนะการเกษตรนั่นแหละ นะ เพราะว่าครูเขมา เอาร่วมโครงการล่ะ มีไผ่ย้อยกับเฉลียม และหนูปลูกอะไร ปลูกผักบุ้ง ผักยังไม่ใจเนอะ นะ อีปอยแม่ไม่ได้ปลูกล่ะ ไปช่วยเพื่อนเนอร์ ครับ ก็ผมเอง ก็ต้องเพียงแต่ว่าขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้ ร่วมกันเพื่อที่จะทำ เกษตรอินทรีย์ เพราะว่ามันมีทางรอดทางเดียวก็คือร่วมกัน ถ้าต่างคนต่างเนี้ยต่างคนต่าง ไปคนละตีคนละตังเนี่ยบ่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยการที่ ผู้สนับสนุนเขาจะมานะกับบ่มีนะครับ ประเดี๋ยวนี้เขามีอย่างคูโบต้าเนาะ แล้วก็มีอย่างนั้นนะ กระทิงแดง ต่อไปก็จะมีธนาคารกรุงเทพเนาะ
ธนาคารกรุงเทพเจ้าแล้วก็จะเป็นของ
ครับ
SCG
ก็ส่วนใหญ่บริษัทตัวนี้เนี่ยเขาก็ติดต่อมาเนาะ ว่า ถ้ามีเขาก็จะ
ต่อแหมสมัยหนึ่งเจ้า เจ้า
ประเดี๋ยวนี้
หลายๆสมัย
ผมถึงสมัครใจลงแล้ว
เจ้า
จะอยู่ต่อบ่ต่อนะมันอยู่ที่ฟ้าหมู่
เจ้า ขอให้พี่น้องช่วยกันหลายๆนะเจ้าเพิ่นได้อยู่ต่อหลายๆปีเจ้าเจ้า
ได้ ครับ ถ้าได้คะแนนเดียวนี่ก็ได้อยู่ ต้องมูเฮาผู้นอกนะครับผมก็ ประเดี๋ยวก็ตัดสินใจว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งเนาะ อยู่ขอให้ตั้งหมู่เฮาก็อยู่ในดุลพินิจเนาะ มันก็ถึงคนมีถึงก็ ผมก็ไม่ใช่ว่าผมดีคนเดียวนะ ผมส่วนบดีของผมก็มีเนาะ คนเฮามันก็ถึงมีถึงดีถึงบดีเพียงแต่ว่าเขาจะรับได้บ่ได้ครับได้เนาะ ผมนี่บดีอย่างห้องอย่างเงี้ย ว่าถามว่าบดีนะที่บดีนะ สอบถามเจ้าเนี่ยไอ้จ้ะ ครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับได้อยู่เป็นนายกมานี่ก็ได้รับการสนับสนุน จาก ทุกภาคส่วนที่มาในวันนี้ที่จะ ช่วยเหลืองานต่างๆ คืออบจ.ได้ทำงานได้สำเร็จนะครับ อย่างสมมุติว่าเนี่ยเรามีโครงการเกษตรอินทรีย์ ถ้าผมมีหมู่เฮากับ ผมมีอย่างเนาะ ครับก็มีหมู่เฮาช่วยกันพักกันช่วยกันเป็น เครือข่าย มันก็ทำให้ โว้อยู่ตีโว้อยู่ มีการบอกเขาว่าไปดูโง่นะ ครับก็ขอขอบคุณในน้ำใจไมตรีทุกท่านนะครับ เพราะว่าผมจะ เลือกตั้งมาสองเตี้ยเนาะ เอาคืออยู่ฟรีแฮมเตี้ยหนึ่ง ตอนนี้เขาก็จะเปลี่ยนละเขาก็จะคือจะมีเลือกตั้งมาครับ ก็ ถ้าหมู่เขาสนับสนุนกันเต็มที่ก็จะได้มาทำงานด้วยกันนะครับก็ขอครับขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ แล้วเปิดนี้คือเปิดแปลกอย่างนี้
เนี่ยสวยงามนะเจ้า
ข้างหน่อยข้างหน่อย
ท่านปลูกผักจะนี่นะมันเพิ่มมูลค่าผักนะท่านนะเจ้า มัด5 บาท 10 บาทจะมีขาย เป็นต้นไป แม่จอกเจ้าอาเจนค่ะแม่จอกอำเภอลองนะเจ้าซุปไก่สกัดราแบนนะเจ้าให้ท่านนายกบำรุงกำลัง นี่เป็นอันกล้วยหอมท้องนะเจ้า ในเหงือกถลอกปอกเปิดกันเนี่ยเนาะ กล้วยหอมท้องเจ้าผลิตภัณฑ์จากที่ไหนก็ปีซุมตรงเน่านะเจ้าตรงเน่านะเจ้าตรงเน่า ตรงเน่าเมืองสองก็มีผลิตภัณฑ์ชุมชนเป็นกล้วยหอมท้องนะเจ้าทำเป็นกล้วยเบรกแตกเกี่ยวบ่ย่าง เหงือกก็ทะลอกแหบ่ต้องย่างนะเจ้า มาน้ำแก้วเอามาแก้วเลยเยอะแหละที่ไหนก็เจ้า เอามันหวานญี่ปุ่นจากล่องกวางเชิญค่ะมันหวานญี่ปุ่นกิโลแต่เฮ้ยเยอะ
ถ้าขายตัวนี้40
โอ้หันก็ไข่ เด้อกิโล40กันนะ นี่ มันหวานกับมันน้ำ ต่อไปเจ้าเจ้า มันญี่ปุ่นนะเจ้ามันญี่ปุ่นลดความอ้วนได้ดี
ลดความอ้วนได้ดี
มันอย่างกันนะ
มันญี่ปุ่น
การที่จะลดน้ำหนักนะเจ้าไปศึกษาได้เลยมันญี่ปุ่น มีแต่เตาปูนนะเจ้ามีแฮมก็ค่ามีแฮม มีเผื่อท่านนายกมีภารกิจต่อนะเจ้า ไปนะเจ้าเนาะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกๆหน่วยงานนะเจ้าทุกๆองค์กรทุกๆพี่น้องหมู่บ้านต่างๆนะเจ้าที่ได้มอบ ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ท่านเป็นผลผลิตของท่านนะเจ้าในการสนับสนุนติดตามอบจ ครบมือ
ให้แกถ่าย
เบรกแตก
อยู่กับชาวบ้านนะ